เรือบรรทุกก๊าซชนเกาะล้าน บริษัทออกแถลงการณ์ยอมรับผิด เรือบรรทุกก๊าซ LPG เอ็น พี บางปะกงของบริษัท เอส ซี Group Holding จำกัด ชนโขดหินบริเวณแหลมวานใกล้หาดตาแหวนเกาะล้าน เมื่อช่วงตีสองของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทแถลงยอมรับเป็นความบกพร่องของกัปตัน ยืนยันไม่มีการรั่วไหลของก๊าซหรือต้นเหตุอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ขณะนี้เรือยังติดอยู่ที่โขดหินทีมงานอยู่ระหว่างวางแผนกู้เรือและรักษาสภาพปะการังในพื้นที่ ด้านบริษัทรับปากเพิ่มมาตรการความปลอดภัย ป้องกันเหตุซ้ำในอนาคต ตำรวจบุกจับหนุ่มต่างชาติคลั่งใช้ขวดปากฉลามจี้คอสาวบาร์ไล่ชาวบ้านกลาง Walking Street เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจพัทยานำกำลังกว่า สิบ นายบุกเข้าควบคุมตัว นายซาลมานฮัมดี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวตูนิเซีย หลังเกิดอาการคลุ้มคลั่ง กล่าวหาหญิงไทยขโมยเงิน ใช้ขวดแตกเป็นอาวุธจี้ตัวประกัน และไล่แทงชาวบ้าน เหตุเกิดในบาร์เบียร์ย่าน Walking Street ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุเมาสุราหนักและโวยวาย หาวัตถุขโมยเงิน ก่อนใช้ขวดปากฉลามข่มขู่หญิงไทย ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ไม่เป็นผล สุดท้ายตัดสินใจบุกชาร์จ และควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองพัทยา โดยแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป